ครับสวัสดีครับสวัสดีครับปู่สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
โค้งสุดท้ายแน่นอนวันนี้
ครับผม ครับผมก็เดินทางมาถึงบ้านของปู่เป็นที่เรียบร้อยวันนี้มาเอาความฝันใช่ไหมครับปู่
ความฝัน
ครับปู่
ที่ที่ปู่เคยบอกว่าฝันเมื่อไรก็จะแจ้งบอก
ครับฝันเมื่อไรโทรบอกทันทีเลยเนาะปู่นะครับก็เลยว่าไหนๆก็มาแล้วตามเป็นโค้งสุดท้ายไปเลยนะครับปู่
โทรบอก โค้งสุดท้ายไปเลยเพราะว่ามันใกล้วันแล้ว
ครับ ครับ ก็คือ
ก็คงจะฝันรอบเดียวนั่นแหละสิบห้าวันฝันรอบทีหนึ่งก็ยังดีอยู่
ค่ะ
งวดหนึ่งนี้ก็คือทั้งงวดเลยฝันแค่รอบเดียวใช่ไหมครับปู่
รอบเดียวรอบเดียว
อืมครับ
รอบแรกถ้าถ้าฝันรอบแรกก็บอกว่าฝันรอบแรกรอบหลังก็มาเอาคำนวณอย่างนี้เลย
ครับแต่ว่าที่ปู่ฝันแล้วรอบเดียวรอบหน้าก็ไม่ฝันอีกเลยรอบเดียวจบเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ก็สิบห้าวันทีหนึ่งไง
อ๋อครับ
ค่ะ
จะมาซ้ำอีกไม่เอาเพราะว่าจะเป็นการหลอกกัน
อืมครับ
เคยโดนฝันสองครั้งแล้ว มันงวดก่อนโน้นที่ฝันสามงวดติดกันโอ้ยสามวันสามคืนติดกันอ่ะ
ครับ
มันมีหลอกอยู่สองวันไง
อ๋อครับผมมันหลอก
มัน ไม่ใช่
หลอกยังไงครับปู่
ก็หลอกหลอกใจเรานี่แหละ
อ๋อมันหลอกใจเราทำให้เราลังเล
ทำให้เราลังเล
อืมครับ
เราได้แล้วก็ มายั่วมายวนอย่างเงี้ยทำว่าจะลองใจ ปู่จะมีสมาธิไหมจะนิ่งไหม
ครับ
นี่การทดสอบ
ถ้าเราจะตีเป็นหลายตัวมันก็หลายตัวไปใหญ่เนาะปู่เนาะ
ก็นั่นแหละเราไปเชื่อเขาเราไปเชื่อหลายว่าฝันวันนั้นวันนี้ มีครั้งเดียวนั่นแหละที่ปู่ว่าที่หลังจะมาทำแบบนี้มันไม่ใช่
อืมครับ
ถ้าได้ก็ได้ทีเดียวไปเลยแล้วก็ฝันบางๆตีง่ายๆอย่า
ครับ
อย่ามากวนอย่ามาทำให้เรา
ไขว้เขวอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ไขว้เขว
อืม
มันจะมาก
ครับ แต่ว่าของงวดนี้นี่ปู่ฝันแค่รอบเดียวใช่ไหมครับ
พอรอบเดียว
รอบเดียวนะครับผม ครับแล้วก็สูตรคำนวณนี้ปู่มีเพิ่มหรือเปล่าครับรอบงวดนี้
ไม่ไม่ไม่มีเพราะว่าคำนวณแล้วแล้วเลยเพราะว่า
ครับปู่
จะเอาไปไปเอาแต่ละงวดละงวดไปไงไม่ใช่ว่า
อ๋อครับครับ
ครอบจักรวาลงั้นไม่เอา
ครับครับ อืมก็คือว่าเอางวดนี้เอาสูตรนี้งวดนี้เอาสูตรนี้ไป
ใช่
แต่ว่าถ้าถ้าจะเอา
ก็ ก็อย่างนี้ พูดง่ายก็คือ เราไม่รู้ตัวออกเราไปคำนวณยังไงใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่ตัวนี้งวดนี้มันออกมาแล้วเราเห็นเราคำนวณได้แค่นี้
ครับ ครับ
แต่งวดหน้าเรายังไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนมันคำนวณไม่ได้
อืมครับครับปู่
แต่ละ กูรูแต่ละอาจารย์คำนวณนี่ก็เหมือนกัน
ครับ
ไม่ได้ไปเอาตัวเก่าๆ
อืมครับ
แต่ย้อนหลังไปก็เสียเปล่า
ครับปู่
ก็เหมือนกับว่าย้อนหลังเขาไม่เชื่อหรอกว่าเหมือนเราเขียนเอาเขียนเอาเหมือน
อืม ครับ
เราเปิดดูบาง ยูทูบ ก็ เป็นเด็กๆด้วยทำไมทำไมแม่นแท้ให้มา <laughs> แล้วก็ไม่เชื่อ
อ๋อครับ อืมแต่ว่าจะเอาหมดทุกสูตรนี้ก็ตามไม่ไหวแล้วนะปู่
ไม่ไหวหรอก
มันหลายตัวเนาะ
เดี๋ยวเอา
นะครับ
เอาที่เราพอไปได้นะนิดหน่อยเพราะว่า
ครับ
เก้าตัวสิบตัวไม่มีใครเอาหรอก
ครับ
มากไป
เอาตัวที่เอาสูตรที่คิดว่าเดินดีที่สุดแล้วก็เอาสูตรนั้นเนาะปู่เนาะ
อย่างอย่างปู่ฝันวันนี้ ถ้าคิดไปแต่ละภาษาแต่ละภาคมันได้หลายตัวอยู่
ถ้าแปลตีไปหลายตัวใช่ไหมครับปู่อืมครับ
แปลไป หลายตัว ก็เอาเอาคนอีสานเนี่ยเขาเขาเห็นอย่างนี้เขาตีอย่างนี้ง่าย
ครับ อืมก็คือเอาตามลัทธิของเราเองเนาะปู่เนาะ
ตามลัทธิของเราที่เราเห็นนั่นแหละ
ครับ บางคนฝันแม่นแต่ตีไม่แม่นก็ไม่ถูกนะครับปู่
ไม่ถูกไม่ถูก
อืมอยู่ที่คนตีด้วยนะครับ
ตีไม่ถูก
แล้วทีนี้ของงวดนี้ที่ปู่ฝันนี่ฝันเกี่ยวกับอะไรครับปู่
เกี่ยวกับเหมือนกับเราไป ไปดูอะไรสักอย่างนี่ ก็มีคนเยอะแยะนะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเขามีงานเหมือนกับว่าภาพที่เห็นนี่เหมือนกับเขาเดินแฟชั่น
ครับ
มองไปเขาอยู่สูงนะ อยู่มันก็อยู่บนเวทีนี่แหละแต่ว่ามองชัดๆแล้วเอ้าเปลือย
อืม ครับ
ผู้หญิงทั้งคู่เลยนะ
อ๋อ
แต่ไม่ใส่เสื้อผ้าเลย
ผู้หญิงอยู่บนเวทีใช่ไหมครับปู่
เหมือนภาพเหมือนก็เห็น
อืม
ไม่ใช่เวทีมันเหมือนกับเขาอยู่ที่สูงอ่ะ
ครับ
มองขึ้นไปอย่างนี้ไม่ใช่มองต่ำมองเหมือนกับทุก
เหมือน
ระดับยอดไม้นะ
เหมือนกำลัง
มันเขาเดินเขาก็มายืนคู่กัน
อ้อ ครับ
เขาก็ยืนนิ่งเลยนะ
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
โอ้ตุ๊กตาตีในตีได้หลายตัวมากเลยนะครับปู่
<laughs> อย่าไป
ผู้หญิงยืนคู่กันสี่สี่ก็ได้
อย่าไปตีไม่ไม่เป็นไปไม่ได้
ครับมันมันตีได้หลายตัวนะปู่เนาะแต่ว่าหลักๆนี่เอาตามลัทธิของปู่ดีกว่าเนาะ
ตีสี่ เขาบอกว่าสองคนถ้าว่าเป็นสี่คนก็ตีอย่างหนึ่งในนั้นเห็นสองคนไง
อ๋อ เห็นสองคน
อ่า สองอะไรแค่นั้นเขายืนคู่กันนี่
อืม ครับ ครับ
ตีแค่นั้นเอง
อืมแต่ว่าถ้าจะตีสี่สี่ก็ได้เพราะว่าผู้หญิงก็นามสี่สองคนก็สี่อย่างเงี้ยตีได้หลายตัวนะปู่เนาะ
อ่า <laughs> ไปใหญ่เลย ไปใหญ่เลย
เออตีได้หลายตัวเหมือนที่ปู่บอกถ้าตีมันจะไปหลายตัวมากเลย
มันจะไปหลายตัวมากเลย
ครับ
ก็ก็ภาษาอีสานว่าโอ้ยทำไมเปลืองเปลืองผ้าล่อนจ้อน
อืม
มันก็เป็นเจ็ดเจ็ดอีกแล้ว
ตอนจอนเนาะเจ็ด
ล่อนจ้อนไปอีกแล้ว
ครับ
ไม่ได้ก็ตีว่า เขาไม่ใส่เสื้อผ้า ถ้าว่าแก้ผ้ามันก็เป็นแก้เป็นเก้าอีก
ครับ
มันไปไม่เพิ่มมาอีกแล้ว
ครับตีไปหลายตัวนะปู่เนาะ
มันหลายตัว
ปู่ก็เลยตีเป็นหนึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมครับปู่
ตีง่ายเลยว่า เขายืนคู่กันกับสองหนึ่งเลย
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่มีแค่นั้นแหละ
อืมครับเพราะว่ายืนคู่กันอย่างนี้นะปู่เนาะ
จะว่าหนึ่งสองสองหนึ่งก็อยู่แค่นี้ที่แล้วจะเป็นหนึ่งหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้จะเป็นเบิ้ลไปเนาะ
พอยืนคู่กันเนาะ
ยืนคู่กันเอาที่เห็นนี่แหละใกล้ๆเลยที่ง่ายๆเลย
ครับ เอาตีง่ายๆไปเลยนะครับ
ถ้าจะใส่สามตัวก็น้ำน้ำสี่ผู้หญิงก็ว่าไป
ครับเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสองนี่เนาะปู่เนาะ
อืมจะเป็นอย่างนั้น
ครับผู้หญิง
ผู้หญิง
นะครับ อันนี้ก็คือลัด
แต่มองไปมันก็เขาเขาก็อยู่สูงพอสมควรนะ
ครับ
ระดับยอดไม้เลย
หรือว่ามันจะออกบนหรือเปล่าปู่
ก็ไม่รู้
อืม
<laughs>
ครับไม่แน่นะเพราะว่าปู่ฝันว่า
ทางงวดนี้มาหลักหนึ่งนี่ จะจะ กูรูหรือว่าอาจารย์หวยทั้งหลายนี่จะไม่ค่อยถูก
ทำไมล่ะครับปู่
ก็ให้แต่เลขสูงๆกันนะ
อ๋อครับเออเนาะ ไม่แน่อาจจะออกเลขต่ำก็ได้นะครับท่านผู้ชม
ส่วนใหญ่
ค่ะ
เนาะ
มันจะออกต่ำสุดเลยก็ได้นี่หนึ่งหนึ่งสิบเอ็ดนี่สิบเอ็ดไฮโลกินเรียบเลยนะ
อืม อืมครับปู่
ถ้าออกต่ำๆสิบเอ็ดสิบสอง
ครับครับ อืมน่าคิดอยู่นะเลขต่ำๆเนาะงวดนี้แอดมินก็ชอบอยู่เลขต่
นี่ต่ำๆ
ค่ะ
ำๆครับอืมสี่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งอย่างนี้เนาะ
อืม
ค่ะ
นะครับไม่แน่อาจจะเบิ้ลก็ได้เนาะปู่เนาะ
มันจะ <coughs> มันจะต้องมาชิงกันมาประตูใดประตูหนึ่ง ถ้าไม่บนก็ล่าง
อ๋อครับ
ไอ้คนเขาแม่นอาจจะเอาบนไป อีก ประตูหนึ่งคือล่าง
ครับ
ก็ได้
สังเกตถ้าปู่ฝันในลักษณะนี้มันจะออกเป็นเลขเบิ้ลใช่ไหมครับปู่ เหมือนงวดนั้นปู่ฝันเห็นนั่นรางคู่
อ๋อรถไฟรางคู่
รถไฟรางคู่มันมีรางสองอัน
<laughs>
มันออกอะไรนะตอนนั้น
ปู่ให้มาหนึ่งหนึ่งหรือว่าสองสองนี่แหละมันออกสี่สี่
ออก
อืมค่ะ
เออบอกสองสอง
ครับ
<coughs> วันนั้นปู่ปู่ตีพี่ได้สี่สี่ก็สองสองแต่ว่าไม่ได้ลงสี่สี่แต่ปู่ได้
ครับ ครับ
ปู่ได้ค่าขนม <laughs> บอก
แต่มันออกสี่สี่เนาะปู่เนาะครับผม
สี่สี่ สี่สี่แล้วก็มีอะไรสามสี่อะไรตัวหนึ่ง
ครับ สังเกตดูถ้าปู่ฝันในลักษณะนี้มันจะออกเลขเบิ้ลใช่ไหมครับปู่
<coughs> เพราะว่า ใช่
อืม
แต่เขายืนคู่กัน
ครับ
เขายืนคู่กัน ก็สองแล้ว
ครับ ก็คือหลังจากยืนคู่กันแล้วก็ไม่ได้ฝันอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมครับปู่
อืม ก็ตื่น ตื่นมาก็มากด
อ๋อครับ
โทรศัพท์ดูเอ้าเวลาเท่าไหร่ตอนรับฝันก็ ตีสามสิบเอ็ดนาที
ตีสามสิบเอ็ดนาที
ใช่
อ๋อครับ
เที่ยวก่อนก็ฝันได้ว่าเห็นกรรไกรสามวันว่างอยู่ มากดดูเอ้าตีสามสามสิบเก้านาที
ครับ อ๋อตีสามสามสิบเก้านาที
อ่าวันนั้นปู่ไปไหว้ครู
ครับ
ปู่ได้ตัวไหนเก้าสาม
ปู่ก็บอกเขาใช่ไหมครับ
ก็บอกเขาเช่นว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
อ๋อ
แต่ว่าถ้าไม่มีโชคก็ไม่ได้ก็บอกแค่นั้น
ค่ะ
อ๋อครับ อืม
ส่วนใหญ่ไม่มีคนถูก
ทำไมล่ะครับปู่
เขาไม่เชื่อว่าหกกับเก้ามาด้วยกันแทนกัน มันก็ออกหกสามใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ครับ แล้วแต่ลัทธิของบางคนก็ว่าไม่ใช่เนาะปู่เนาะ
ใช่
ครับ
นั่นแหละคือไม่มีโชคแล้วไม่เชื่อไง
ครับปู่ ครับ ไม่มีโชคไม่เชื่อก็ไม่มีโชคเนาะ
ไม่มีโชค
นะครับ
นี่ก็เหมือนกันนี่
ครับ
วันนี้
ครับ
มันมันตรงเวลาฝันเวลาฝันกับความฝันนี่ตีมันตรงกันเลย
ครับสามสามสามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่ง
ครับแต่แต่เลขความฝันปู่เนี่ย
<laughs> ที่ เวลาฝัน
ครับ
ชอบฝันตีสามนี่แหละ
อืมครับ
แต่เศษมันก็ก็รู้ว่าสิบเอ็ดนาที
ครับ แต่ว่าของปู่เนี่ยถ้านานๆฝันทีเนี่ยมักจะฝันแม่นเนาะปู่เนาะ
ช่วงนี้คือว่าฝันทุกงวดนะงวดที่แล้วก็ฝันนะ
ครับ
ที่ว่าเห็นกันไกลนะนั่นก็ฝัน
ครับปู่
งวดนี้มาฝันอีกแล้ว
ครับ
คือพรุ่งนี้วันเป็นวันพระ ปู่ก็จะ บอก ปู่ศิลาว่า ถ้าไม่ให้เป็นตัวเลขก็ให้เป็นความฝันก็ได้แต่ว่าให้มันตีง่ายๆหน่อยฝันบางๆก็ได้
ครับ ครับ ท ทำไมปู่ไม่ให้เพื่อนมาบอกเป็นตัวเลยครับปู่มันจะได้ไม่ต้องตี <laughs> ง่ายกว่ากัน
เดี๋ยววันหลังก็จะโมโหให้แหละ
อืมครับ
คือทำท่า ขึงขังใส่ปู่เหมือนกัน
ครับ
คือเราแสดงตัวว่าไม่พอใจฝันแล้วตีไม่ถูกก็อย่างนี้
ครับ
ก็เลยก็อยากนึกอยู่แค่คิดเฉยๆ
เหมือนเหมือนงวดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะปู่เนาะ
<laughs> อืม
เด็ก
เจ็ดศูนย์ศูนย์
ปั่นจักรยาน
อืม
จักรยานสองล้อเนาะกลมๆเนาะ
โอ้ยเสียดาย
ค่ะ
<laughs> ครับผมเราไม่ทันได้คิดถึงนะครับตียากมากเลยเนาะบางทีฟันฟันปู่ตียากเหมือนกัน
งวดนั้นตียาก
ครับ
ตีสองหนึ่งก็มีสองศูนย์ก็มีใช่ไหม
ครับ เนาะถ้าเกิดว่าเราคิดถึงในแง่นั้นก็คงจะถูกนะครับ
ถูก
แต่ว่าหลักๆนี่ปู่ตีง่ายๆเลยงวดนี้นะครับ
งวดนี้ตีง่าย
แล้วก็ไม่มีหกกับเก้าให้กลับหัวด้วยนะปู่
ไม่มีไม่มี
สี่หนึ่งสองนะครับหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองอันไหนปู่เน้นตัวไหนมากกว่ากันครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองอืมครับ
พอเขายืนคู่กันสองคน
ครับหนึ่งสอง หนึ่งสองตัวเน้น สามตัวก็เป็นสี่หนึ่งสองนะปู่เนาะ
เหมือนตัวนี้
สามตัวนี่สี่หนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งสองนี่ปู่ชอบตัวไหนมากกว่ากันครับระหว่างเอาสี่ไปใส่
สี่หนึ่งสองเนี่ยชอบ
สี่หนึ่งสองนี่ ครับ
สองมาแน่ติดติดแน่ก็ยืนสองคน
ครับ อืมครับตรงกับทะเบียนรถแอดมินพอดีเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
ครับ แล้วสำหรับสูตรสูตรตัวนี้โค้งสุดท้ายไม่มีเพิ่มใช่ไหมครับปู่
ไม่มีไม่มี เครื่องคิดเลขก็กดก็ดูมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้นะ
มันไม่ตรงกันใช่ไหมครับปู่เครื่องคิดเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวกดตรงนี้ หมดก่อนห้าห้าหกสามใช่ไหม
ครับห้าหกสาม
ได้สองเออมีติดสองเลย
ติดสองอืมครับ
อืม สองสาม ตัวเก่าเนาะสอง
อืมครับตัว
ตัวเก่า
สามเจ็ดสอง
เก่า
ติดสองแน่นอนเลย
ครับ
ค่ะ
ติดสองแต่ว่าสองจะจะสองจะมาในนี่หรือเปล่าสอง
ติดสอง อืมครับ
แต่ว่าสองแน่นอนอ่าแล้วก็ข้างล่างเนาะ
อืม
ล่างสามสองนะ อืม นี่ข้างล่าง
อืมห้าหก
อืมครับ
ติดแต่ตัวที่สวยเนาะ
คือมักอยู่ที่ห้าหก
ครับสวยสวยนะครับผม
นี่เห็นไหมล่ะ
อืม
ค่ะ
เลขเลขปู่นี้มีเยอะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เหมือนงวดเก้าสี่มาอย่างนี้มาเป๊ะเลย
อ๋อครับเป๊ะ
แล้วแล้วเอาลงไว้ด้วยไหมคะ?
ไม่ต้องลงเลย
อ๋อ
ตรงไปเลย
อืมครับ เลขปู่นี่มีเยอะมากเลยเนาะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าปู่
ก็คือสูตรสูตรเยอะ
คือปู่ไม่เอาไงก็ก็ให้เห็นนี่แหละ
ครับ ครับ
เราจะไปเพิ่มทีหลังก็ได้ไม่ไร
ครับแต่ว่ากลัวท่านผู้ชมจะตามไม่ไหวนะปู่เนาะ
เห็นไว้ ใช่
นะครับหลายตัว
เฉพาะในนี้เอาว่าแค่นี้เครื่องคิดเลข เราก็รู้ว่ามาตัวไหน
ครับ
ติดสองสามเจ็ดสามตัวนี่
<laughs>
กดสามตัวได้สองสามเจ็ด
ครับ
กดสองตัวได้ห้าหก จำได้แค่นั้น
อืมครับสองสามเจ็ดกับห้าหกเนาะให้ เอฟซี
นะ
จำไว้
ค่ะ
จำไว้
นะครับผมเนาะ
คือจะไม่ลงในนี่มันจะมากไป
ครับผมของปู่นี่มีทั้งเครื่องคิดเลขมีทั้งสูตรคำนวณข้างฝาแล้วก็มีสูตรอันนี้สูตรสามตัว
อันนี้สูตรเด่น
สูตรเด่น
เด่นบนล่าง
เด่นบนล่างอืมครับ
ไม่ใช่ ไอ้นี่ไม่ใช่เด่นบนล่างเด่นหลักสิบหลักหน่วย
อ๋อครับครับ
นี่ชุดนี้ ไม่มีกลับเลย ชุดนี้มันมันเที่ยวก่อนเป๊ะสามสามสอง
ครับ สามสองตรงๆเลยใช่ไหมครับปู่
นี่นี่นี่งวดที่สองแล้ว
อืม อันนี้สูตรเป็นสูตรตัวเด่น
อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่เด่นบนล่างไอ้นี่สูตรหลักสิบหลักหน่วย
สูตรหลักสิบหลักหน่วย
อ่า
อืมครับก็คือแต่ละงวดนี้เราจะเลือกมาลงแค่สูตรเดียวใช่ไหมครับปู่แต่ละงวด เนาะ
ได้สี่ตัว
ครับ
แต่สองตัวสองตัวตรงก็ก็ได้แต่ถ้าถ้าไม่ไขว้กัน
ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็มีเยอะสี่ตัวไม่ต้องกลับ
ครับ
หลักสิบยืนยันยืนยันว่าสิบมีมีตัวไหนก็สี่ตัวนั้นไอ้สิบตัวนั้นเลย
เพราะว่า ครับปู่ ก็คือว่าสูตรตัวนี้ในงวดก่อนมัน
ไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ปู่ให้อย่างสองห้าให้ห้าสองอย่างนี้ไม่ใช่
ครับ ครับ
ถ้าสูตรนี่สองห้าคือสองห้าเลย
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็คือว่าสูตรสูตรตัวนี้นี่งวดก่อนมาเข้าตรงๆใช่ไหมครับปู่
สองห้า เข้าตรงๆเลย ก็เขาปู่บอกแล้วว่าลงไหมเอาไว้ก่อนนิวว่าเอาไว้ก่อน
อืม อืม ครับก็จะดูเนาะว่า
เพราะพอนิวนิวก็จำได้ว่ามีอะไรบ้างก็บอกไงนะ
ครับ
พอออกมาใช่เลย
ครับ เออก็เลยว่ารอรอดูก่อนถ้ามันเดินดีงวดนี้จะเอาลงเนาะ
อ่า
ค่ะ
ก็นี่ได้มาลงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่างวดนี้มันจะถูกไหม
มันก็จะเดินไหม
นะครับว่ามันจะเดินไหมนะครับ
แล้วมันจะจะมาตื่นกล้องน้องนิวไม่ไหวนะ
อืมครับ
อะไรจะมารอบเดียวมันไม่ไม่ไม่น่าปิ่นเพราะเลขสวยด้วยงวดนี้
ถึง ครับ ถึงเวลาออกไม่ออกเนาะถึงเวลาไม่ออกมันออกนะครับผม
ค่ะ ย้ำให้กับท่านผู้ชมนะคะเผื่อที่บางคนไม่ได้ดูคลิปแรกค่ะปู่
เอาคลิปแรกก็เรียกคำนวณ หลักสิบกับหลักหน่วย
ครับ
ค่ะ
นี่แหละหลักสิบก็มีสองมีสี่
ครับ สิบก็มี
ก็สี่ห้าสองห้า
ครับ อืม
แล้วก็สี่เก้าหรือเปล่าคะตัวหนึ่ง
อ่า ไอ้เก้านั้นเป็นหลัก หลักหน่วย
หลักหน่วย
อืมค่ะ
ครับ อืม
เก้ากับห้าเป็นหลักหน่วย
ครับ แสดงว่าเลขปู่มีแค่สามหางเพราะว่ามันมีสี่เก้าซ้ำกันสองตัว
อ่า
ค่ะ
แล้วก็เลยกลับหัวเป็นสี่หก
ที่จริง ที่จริงเราเราว่าจะเขียนสี่ ไม่ใช่ว่าจะเขียนสองเก้า
อ๋อครับ
เรื่องมัน
เจ็ด
เพราะว่าเพราะว่าสองตัวนี้มันเป็นหลักสิบใช่ไหม เราจะชี้ไปเก้ามันมีมันมีเก้าเก้ากับห้าไง
อ๋อ ครับ
หลักหน่วยอ่ะ
อืมครับ จะเขียนสองเก้าแต่เราไปเขียนสี่เก้าใช่ไหมครับปู่
ก็ได้ไม่เป็นไร
ครับสี่เก้าก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็ได้
อืม
แล้วลงสองเก้าไว้ไหมคะ
มันมันมีครับปู่มันเป็นยังไงสูตรปู่แต่ว่ารอบก่อนที่ปู่เอาให้ดูมันมีสี่เก้าสองตัว
กูเขียนไว้อยู่ นี่ไง นี่นี่หลักสิบเป็นหลักหน่วย
อ๋อมีสี่
นี่หลักสิบสองตัวนี่
หลักสิบมีสองกับสี่
นี่หลักหน่วย นี่หลักหน่วย
อ๋อหลักหน่วยมีห้ากับเก้า
ถ้าถ้าเราแยงมางี้สองห้า แล้วก็สองเก้าใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ก็สี่ห้าแล้วก็สี่เก้ามันได้แค่นี้
อืมครับครับครับก็คือในสูตรมันมีสองเก้าด้วย
นี่นี่นี่หลักมันมันมีแค่นี้หลักสิบเป็นหลักหน่วย
อืมครับครับปู่
สิบได้ได้สองกับสี่
ครับ
หลักสิบไม่สองกับสี่
ถ้างั้นเราเพิ่มสองเก้าไปอีกตัวหนึ่งเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
สองเก้าไว้เพราะมันเป็นสูตรเนาะเดี๋ยวไม่ลงไปเดี๋ยวจะเสียดายนะครับในสูตรนะครับ
ใช่ ที่นี่เราถ้าเราแยงมาอีกอย่างนึงมันก็ได้สี่เก้าแหละ
ครับครับ
แต่ว่าสองเก้ามันขาดในในนี้มันไม่มี
ครับก็ลงไปทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะพลาดเนาะ
จะพลาด
อืมมันเป็นสูตรที่ว่าต้องจับคู่นะครับสูตรเด่น หลักหน่วยสูตรเด่นหลักหน่วยกับหลักสิบนะครับ
ใช่สูตร
แต่ว่าเป็นหลักๆให้เป็นล่างเนาะปู่เนาะ ครับแต่ว่ากันบนไว้ก็ดี
การกันบนไว้ด้วยนะ
ครับผมเป็นสูตรล่างแต่กันบนไว้นะครับ เนาะไปยังไงก็ขอขอบคุณ
เดี๋ยวให้เห็นเอาเห็นจะๆเลยเราไม่ปิดไม่บังกัน
ครับปู่ ครับ
วิธีทำวิธียังไงหลักสิบหลักหน่วยได้ตัวไหน
ครับ
ใครก็ทำได้เด็กจบป สี่ ก็ทำเป็น
อืมครับ
ปู่ไม่ไม่ห่วงวิชาหรอกเพราะว่า
ครับ
เราเกิดมา รวมโลกเดียวกันความทุกข์ความร้อนความยากเยอะ
ครับ
หนาวเย็นเราก็รับรู้ได้ทีนี้มีอะไรก็บอกเปิดเผยกัน
ครับ ครับ
อย่าปิดอย่าบัง
ก็อยากช่วยคนลำบาก
มันจะได้ช่วยกันเป็น หูเป็นตาเมื่อว่าเรา มีความรู้ก็เผยแผ่ไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
เนาะมีความรู้
ไม่งั้นคนอื่นเขาจะไม่รู้แล้วอย่าไปปิดบังอะไรปู่ไม่ชอบ
ครับ
ปู่ไปเปิดดูเห็นคนพูดอะไรไม่อยากบอกงำงำนี่ ผ่านเลย
อืมครับปู่เนาะก็มีเนาะส่วนใหญ่มีหลายอาจารย์
มีเยอะแยะ
<laughs> นะครับแต่เราไม่ไม่พาดพิงใครเนาะ
ไม่เหมือนกันคนเราคิดอย่างคิดอย่างหนึ่งเราคิดอย่างหนึ่งปู่นี่อยาก
ครับ
ได้แค่ได้อานิสงส์ด้วยดีใจด้วยฮะ
ครับ ครับ
เขาเขารวยกว่าก็ดีใจเขาเขาจนก็อย่าไปซ้ำเติมเขา
ครับผมขอแต่ให้ถูกเนาะปู่เนาะ
ขอให้ถูกอยากให้เขารู้หนี้รู้สิน
อืม ครับ
แต่ปู่ชาตินี้ก็ไม่รวย ไม่มีเงินล้านแต่ปู่ลอยลอยตัวได้เพราะปู่ไม่โลภ
ครับ
คือไม่เป็นหนี้ไง
อยู่แบบ ครับ
ก็เลยไม่โลภ
อยู่แบบสบายเนาะปู่เนาะ
อยู่แบบพอเพียงทุกอย่าง
<laughs> พอเพียงพอเพียงนะครับ
อยากกินอะไรได้กินอยากกินเค็มกินหวานได้หมด
ครับ
อยากนอน ก็ได้อยากทำอะไรได้หมด
ครับปู่
นี่คือโลกมนุษย์
แบบนี้เนาะปู่สบายที่สุดแล้ว
โมไม่มีแล้ว
ครับ
ปู่บอก ลำบากมานานแล้วขอสบายเถอะบั้นปลาย
ครับ
การ การเงินการทองรายได้ ให้มีกระแสรายวันได้ทุกวัน ต่อไปกระแสรายเดือนกระแสรายปี
ครับ
มันมีมันมีให้ได้ทุกครบทุกอย่างนี้ก็พอเพียงแล้ว
ครับผมอยู่ได้เนาะ
ใช่ของปู่ก็มีกระแสรายวันก็ ขายผัก ขายปลา
ครับ
กระแสรายปีก็กระแสรายรายเดือนก็ขายไก่
ครับ
เลี้ยงไก่บ้าน
ครับ
เกษตรรายปีก็ขายวัว
ครับ เนาะ
การเกษตรให้มันได้ครบไง
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าสิ้นปีใหม่ปีใหม่มาแล้วไม่ได้อะไรเลย ได้ทุกอย่าง ผมมองการไกลว่า ใช้เวลาหน่อย
ครับผมเนาะ
บางบางอย่าง เหมือนทำบุญนี่แหละบางคนทำปุ๊บก็อยากได้ปั๊บ
<chuckles> ครับผม
ทำแล้วบุญแล้วไม่ได้บุญ
ครับ
เราทำกับผู้มีศีลน่ะได้แต่ว่าทำไปกับผู้ไม่มีศีลไม่ได้ เพราะว่า
อืม ครับ
เงินเงินคำที่เราทำไปเขาไม่ เขาไม่นำส่งให้ถึง จุดหมายปลายทาง
ครับผม เนาะ
เขาไปเขาเรียกว่าไปดองไว้นั่นแหละ
ครับ
ก็เลยไม่ถึงมือผู้รับ
ครับ ก็เลย
ผู้รับเลยไม่ได้เราก็เลยไม่ได้บุญ
อืม ครับผม
แต่เราก็ว่าเราได้ที่จริงมันไม่ได้
ครับ
ถ้าทำกับผู้ไม่มีศีล
อ๋อ ครับผม
เหมือนกับเราชอบเพื่อนแหละให้เพื่อนยืมเงิน เพื่อนรับปากรับคำ เจ็ดวัน สิ้นเดือน นัดเดือนนั้นเดือนนี้นั่นแหละผู้ไม่มีศีลไม่ไม่ปฏิบัติตามคำสัญญา ก็เสียศีลแล้ว
ครับ
ใช่ไหมล่ะเสียสัจจะนั่นแหละ
ครับผม
บูบูไม่ชอบคนไม่มีสัจจะคบไม่ได้เลย
ครับต้องพูดเป็นคำพูดเนาะปู่เนาะ
พูดเป็นคำพูดเพราะว่าปากเรานี่เป็นเอก
ครับผม ครับ
ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตีชั่วดีเป็นตา คบกันมาเนี่ยให้ให้ซื่อสัตย์ต่อกัน
ครับ
ไม่ว่า พ่อกับแม่ ผัวกับเมีย อยู่ร่วมกันนี่ทั้งครอบครัวนี่ให้สามัคคีกัน
ครับผม
มีอะไรก็ปล่อยวางมีอะไรก็อย่าถืออย่าสามีอะไรก็ให้อภัย
ครับจะได้อยู่ด้วยกันได้เนาะปู่เนาะ
ดีที่สุดฟังเหตุผลด้วย
ครับ โอเคครับผม
ก็อ่ะโอเค
ยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
อ่ะขอให้โช
ขอบคุณครับ
ะ
คดีโชคดี
นะครับผมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของปู่ฤาษีเดินดงนะครับแนวทางประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับปู่ก็มีแนวทางเลขความฝันแล้วก็เลขสูตรเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับสองเก้าแล้วก็ความฝันก็หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งสองนะครับยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ